สวัสดีค่ะพี่น้อง แบบบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ สิพาย่างเล่นนะคะมื้อนี้ ออกกำลังกายกับย่างเล่นยามมื้อแลง พาย่างเล่นเบิ่งบรรยากาศ ของบ้านนี้เด้อค่ะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังกันแหน่ สิบ่เว้าหยังหลายเด้อค่ะ เขาเจ้าบ่อยากให้ถ่ายรูป สิเว้าแค่นี้ก็สิพาย่างไปจนฮอดจบคลิปเลยเด้อจ้ะ เดินเล่นไปนำกันค่ะ สวยงาม สองนาที <coughs> ที่ปิกนิกค่ะ ที่ท่องเที่ยว หม้องนั่งเล่นก็มีจ้ะ อากาศดีสุดๆเลยจ้ะ ถ้าอยากอาบน้ำก็มาอาบได้เด้อจ้ะ มันเป็นของอำเภอที่เฮ็ดไว้ให้ประชาชนได้พักผ่อน ได้เบิ่งต้นมงต้นไม้ ได้อาบน้ำ ได้เบิ่งดอกไม้ อันนี้ค่ะ อันนี้ดอกไม้สีชมพูนี่ อันนี้ค่ะที่เขาเอิ้นว่า อั่น กุหลาบ กุหลาบหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าหมากอันนี้น่ะ มันสามารถเอาไปเฮ็ดเป็น nyponsoppa Nyponsoppa นี่มีวิตามินซีสูงนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆค่ะลูกมัน แต่ต้องให้มันสุกก่อน พอมันสุกอะ เขาเจ้าสิเก็บมาเฮ็ดจ้ะ สวยงามค่ะ อากาศดีขนาด อากาศสดสุดเลย นี่ค่ะประเทศสวีเดน ยามหน้าร้อนล่ะ เขาเจ้าก็สิพากันย่างแบบนี้ค่ะ ย่างซี้ล่ะ เงียบแล้วก็คนบ่ค่อยพลุกพล่านหลาย มันสิมีแค่เป็นบางจุดค่ะ มีหม้องนั่งเล่น ให้พักผ่อน ดอกไม้ ปานว่าอั่น อิหยังเกาะล่ะ ดอกกะเพรา อันนี้ก็ต้นหญ้า คือกันกับตะไคร้บ้านเรา แต่ว่าหั้นบ่แม่น สวยค่ะ สวยงาม เขาเจ้าปลูกไว้ดีดี ไว้สำหรับให้คนมาเล่น ท่องเที่ยว นั่งเล่น เดินเล่น โอ้ นกเพียบเลยค่ะ บ่แม่นนกเด้อค่ะ กาเด้อค่ะ เขาเจ้าว่ากามันชอบอยู่เมืองสะอาด กาบ้านนี้หลายขนาดค่ะ ฮอดบ่ย้านคนเลยกาบ้านนี้ แล่นใส่คนก็มีห่าลางตัว หน้ามึนคัก <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินชมวิวไปเรื่อยๆ เดินไปนำกัน อากาศดีสุดๆ ยามมื้อแลง ของวันอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นต้นนิปปอน เนี่ยต้นนิปปอนนี่คือหมากนิปปอน หมากนิปปอนเดี๋ยวมาเฮ็ดวิตามินซีสูง ดอกมันสวยๆค่ะ ดอกสีชมพู กอใหญ่ๆแต่ว่ามีหนาม ต้องระวัง เล็บปากให้เจ็บคัก นี่ล่ะค่ะ โอ้ย กาโคตรหลายเลย หลายโคตรๆ สิว่าจั่งใดดี สุดยอดค่ะ สวยสวยสวย ยามมื้อแลงอากาศดี บ่ร้อน จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ